คำว่านักล่าก็คือล่าของในลาวว่ามันมีอะไรมั่งต้องไปหาดูทั่วตลาดเลยครับออกล่าเกือบทุกวันล่าเป็นอาชีพเลย
ส่วนตัวผมนะล่าของง่ายกว่าสาวก็ยากหน่อยหน้าตาไม่ให้ <laughs> เข้ามาในวงการนี้เพราะเห็นเพื่อนใส่เสื้อวงเฮ้ยเท่ว่ะต้องมีบ้างล่ะก็เลยถามเพื่อนซื้อที่ไหนเป็นเสื้อมือสองอ่ะต้องไปหาที่ตลาดมือสองก็เลยเริ่มเดินตลาดตั้งแต่นั้นเลย
เสื้อมือสองในปัตตานีมีมานานแล้วตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยครับเขาจะขายกันเป็นตลาดสดเสื้อที่เขาไม่ใส่แล้วแล้วก็บริจาคเอามาอัดก้อนแล้วก็เอามาขายส่วนมากก็จะมาจากอเมริกาญี่ปุ่นปากีอะไรประมาณนี้
คนที่นี่ส่วนมากก็ใช้เสื้อผ้ามือสองครับมันถูกด้วยแล้วก็บ้านเราไม่ค่อยมีห้างไปเกือบทุกวันอ่ะเริ่มคิดว่าเอ๊ะไปวันนี้ก็ไม่ได้อะไรเมื่อวานก็ไม่ได้ละมันเสียเวลาว่ะก็เลยเริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าผมเอามาขายเนี่ยได้เป็นทุนที่เราเอาไว้ใส่เองอีกก็เลยเริ่มขายตั้งแต่วันนั้นครับ
วันนี้ก็ได้ โปโลครับได้มาร้อยหนึ่งครับขายสี่ร้อยครับวันนี้เป็นสเวตเตอร์ ดี เค เอ็น วาย ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะขายได้หกร้อยห้าสิบตัวหนึ่งก็ตัวที่ใส่ได้มาร้อยบาทขายได้ประมาณห้าร้อยครับทั้งหมดสามร้อยห้าสิบขายได้ทั้งหมดประมาณ
ราคานี้
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบครับ
ชาแนลครับผมตัวนี้ก็ได้มาร้อยเดียวขายก็เก้าร้อยเป็นเสื้อการ์ตูนไททันครับผมได้มาร้อยเดียวขายสามร้อยห้าตัวนี้เป็นชาแนลได้มาร้อยเดียวขายก็แปดร้อย ตัวนี้บลูเบอร์รี่ได้มาสี่สิบบาทส่งลูกค้าสองร้อย ตัวนี้เป็นเกสเป็นคาร์ดิแกนตัวนี้ได้มาสี่สิบบาทส่งลูกค้าสามร้อย นี่แบรนด์ Acne Studio ได้มาร้อยเดียวขายก็แปดร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตัวนี้หน่อย
ตัวนี้
ตัวนี้คือถ้าไม่ดูป้ายก็ไม่รู้อะไรเลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วเวลาใส่เนี่ยก็ไม่เห็นป้ายด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นครับผม <laughs> รู้คนเดียวใช้งบไปสี่ร้อยแปดสิบถ้าขายได้ตามราคาที่คิดก็ได้ สามพัน กว่าบาทครับผม
ตัวที่เคยขายได้มากสุด เล่าให้ฟังหน่อย
ได้ เสื้อหนังเป็นชื่อหนัง Puffishan ซื้อมา สองพันห้าร้อย ขาย หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ
เป็นเสื้ออิเซมิยากิเป็น bomber jacket ได้มาสี่สิบบาทขายไป สี่พัน ครับแต่ราคาที่เขาขายกันอยู่เว็บนอกก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ
ทำไมเราไม่ไปขายเว็บนอกเลยอะ
ตอนนั้นคือยังไม่เป็นครับผมเพิ่งเริ่มขายมี eBay แล้วก็ลงขายไปก่อนขายไม่ออกก็ขายในไทยต่อราคาก็จะถูกลงมากเลยขายใน Instagram เป็นหลักถ้าขายใน Instagram ไม่ออกก็เอาไปลงในเฟซเป็นราคาส่งเขาก็เอาไปทำต่อ
ถ้าแบบขายแรกๆก็ส่วนมากก็ดูจากร้านเขาอะว่าเขาขายประมาณเท่าไหร่แล้วก็ตามเขาอะหลังๆแบบอ๋อตัวนี้ขายได้เท่านี้เท่านี้ความรู้สึกมันมาเองครับว่าตัวนี้ควรขายเท่าไหร่ตัวนี้ควรขายเท่าไหร่
ที่ต้องมีก็คือป้ายป้ายคอป้ายข้างถ้าไม่มีคือขายยากขายได้แต่ช้าหน่อยราคาก็จะลงมา อาชีพนี้มันไม่แน่นอนอ่ะเฮ้ยตัวนี้ลายเขาเล่นกันว่ะขายได้แน่นอนอ่ะเท่าไหร่ครับสามร้อยขายห้าร้อยนี่ออกแน่นอนอ่ะพอเอามาปุ๊บสองสัปดาห์แม่งขายไม่ออกเฉยไอตัวที่เอามาเล่นๆอ่ะห้าสิบบาทเอามาก่อนเถอะไม่มีของจะลงขายไปสามร้อยออกเฉย
อาทิตย์หนึ่งนี่คือแบบต้องได้เสื้อประมาณ สามสิบ ตัว ผมจะลงของแบบอาทิตย์ละสองครั้ง พอหาเสื้อเสร็จก็แบ่งๆกันไว้ของดีไว้กองนี้มั่งกองนี้มั่งแล้วก็เอามาถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ลง อินสตาแกรมว่าจะลงของตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่ทำมาห้าปีก็แบ่งเบาภาระของพ่อแม่อะไรเนี่ยอยากได้อะไรก็ซื้อเอง คิดว่ามันเป็นอาชีพที่ผมชอบอะครับ
อยู่ที่เราอ่ะถ้าเราขยันก็ได้ของเยอะขยันถ่ายรูปก็ได้ลงพอเราตัดสินใจขายเสื้อมือสองอย่างจริงๆจังๆก็มีผู้ใหญ่บางคนเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เรียนสูงๆได้ทำงานดีๆอยู่ในห้องแอร์เขาก็คิดของเขาผมก็คิดของผม ผมว่าไอเนี้ยมันต่อยอดได้ราคามันไม่ตกอ่ะถ้าเสื้อมือหนึ่งนี่เราซื้อมาเจ็ดร้อยใช่ป่ะพี่ขายไปก็ต้องห้าร้อยสี่ร้อยต้องถูกกว่าราคาที่เราซื้อเพราะมันเป็นมือสองแล้วไงเสื้อมือหนึ่งถ้ามีตังค์เราก็ซื้อได้อะแต่เสื้อมือสองเนี่ยบางตัวมันหาได้ยากมากอ่ะบางคนเขาก็เก็บจริงๆอ่ะขอซื้อแพงกว่าราคาตลาดเขายังไม่ขายให้เลยผมคิดว่ามันเฟี้ยวกว่า